สวัสดีนะครับ คลิปนี้เราพามาชมนะครับ เป็น dmax สองพันยี่สิบ นะครับ สี่ ประตู ติดตั้งเป็นชุด สิบสอง นิ้วหลังเบาะนะครับ ท้ายคลิปเรามาดูว่าราคาเท่าไหร่นะครับ
ชอบบรรยากาศแห่งการได้เราเมรัยรวมวงกับเพื่อนรู้ใจ จะหาสุขได้ไม่มีเปรียบปาน เลิศรสบลันดีน้ำแข็งโซดาเข้าอารมณ์ทัน ก็เปิดประตูสวรรค์ฉันโซดาบันแห่งวันเมาเมา เพื่อนกินหาง่ายแต่เพื่อนถูกใจนานๆเจออย่าเกรงใจโถยเกลอน้ำมีดีกรีซื่อสัตย์ต่อเรา ดื่มน้ำอำพันดื่มฝันอำพรอ้อนลมชมดาว ดื่มเด็ดบางยวงรวงพลาวมาเล้ามาลมสมใจทุกคืน
อารมณ์ในรถของแอลกอฮอล์โกเล้งยังเมาไม่พอแม้มรณาก็เล่ายิ้มชื่นท่านสุนทรภู่ชิดบูรทัศน์หยัดยืนอยากอบและคนกลืนล้วนเป็นตัวยืนเสน่ห์ไม่ราย
สาดลมลงแถวมานั่งชนแก้วริมคลอง ไม่มีบลันดีสีทอง ก็มีบลันดองชุ่มใจ นักร้องดนตรีกีตาร์ช้อนชามจะนำเราไปสู่ข่าวว่าดีรำไร เลี้ยงดวงหรือไทย สหายสุรา
ถึงร้องเราเมากลั่น ควันขโมง ถึงเมาเหล้าสาวสายก็
แต่เมาใจนี้ประจำคำเตือน อ้าวไปหมดแก้วก็รักกันเด้อ อารมณ์ในรถของแอลกอฮอล์โอเล้งยังเมาไม่พอแม้นมรณาเพราะเราหยิบยื่น ท่านสุนทรภู่ชิดบูรทัศน์หยัดยืน อยากขอบและคงเองคืนล้วนเป็นตัวยืนเสน่ห์เมรัย
แค่อารมณ์ลมแผ่วมานั ชนแก้วริมคลองไม่มีบลันดี
โอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับ วันนี้มีติดตั้งทั้งหมดอ่าสามสี่คันนะครับ รวมที่กาญจนบุรีด้วยก็ประมาณหกคันได้นะครับ ที่ติดตั้งกันวันนี้ คันนี้เป็นชุดนี้นะครับ นะครับ สามหมื่น แปดพันบาทนะครับ เสียงกลางได้ทั้งหมดสามชุดนะครับ คู่หน้าเป็น ขนาดแปดนิ้วโอริออนนะครับ แล้วก็สี่นิ้วโอริออน คู่หลังแล้วก็กระจังหน้าเป็นของแบรนด์ทอรัสนะครับ power amp เป็นของแบรนด์ทอรัส อ่า sub bass เป็นของ เอ็กซ์ อาร์ นะครับ สิบสอง นิ้ว คันนี้เพิ่มเติมงานไฟนะครับ ไฟ sub แล้วก็ไฟประตู sub นะครับ เดี๋ยวเราไปดู ตู้กันครับว่าประมาณไหนนะครับ ตู้ประมาณนี้นะครับ นะครับ ยังใช้งานได้เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ นะครับ ยังคงนั่งสบาย สนใจก็จับจองคิวกันได้เลย สี่ประตูนั้นต้องที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะครับ นะครับ สนใจก็จับจองคิวกันได้เลย ติดตั้งวันเดียวเท่านั้น สิบนาฬิกา รับรถประมาณหนึ่งทุ่มนะครับ งานติดตั้งเนียบๆนะครับ คู่ควรก็รถครอบครัวรถบ้านนะครับ จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ